และในขณะเดียวกันการพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้เทศบาลเมืองหัวหินนะคะมีประชาชนหรือว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำประปาค่ะโดยเทศบาลเมืองหัวหินนะคะได้นำ คณะและก็ตัวแทนชุมชนภายในเขตของเทศบาลไปดูระบบการแปรรูปน้ำดิบสู่ระบบการประปานะคะเพื่อส่งให้กับทางประปา จะนำรูปแบบดังกล่าวนี้มาปรับใช้กับกองประปาของเทศบาลเมืองหัวหินค่ะ เทศบาลเมืองหัวหินนำคณะผู้นำและตัวแทนชุมชนภายในเขตเทศบาลไปดูระบบการแปรรูปน้ำดิบสู่ระบบการประปาโดยนายอาทิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้นำประธานชุมชนพร้อมด้วยคณะกรรมการและตัวแทนของชุมชนในเขตเทศบาลไปดูระบบการผลิตน้ำประปาดื่มได้ที่ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงงานแปรรูปน้ำดิบให้ออกมาเป็นน้ำที่สะอาดเพื่อส่งให้กับทางการประปาส่วนภูมิภาคจากนั้นการประปาส่วนภูมิภาคจะเป็นผู้แจกจ่ายน้ำให้กับโรงงานอุตสาหกรรมโรงแรมและเทศบาลในเมืองชลบุรีซึ่งโครงการดังกล่าวมีบริษัท PPS Energy and Marine จำกัดและบริษัทประปาสยามจำกัดเป็นผู้ดำเนินการลงทุนซึ่งเมื่อทางบริษัทเอกชนผลิตน้ำส่งให้กับทางการประปาส่วนภูมิภาคแล้วนั้นน้ำประปาที่แจกจ่ายไปนั้นสามารถดื่มได้ทันทีเนื่องจากระบบกลั่นกรองของเทคโนโลยีจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของเทศบาลเมืองหัวหินนั้นเรามีปัญหาว่ามักจะขาดแคลนน้ำดิบที่ปล่อยมากและจากเขื่อนเพชรโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งเนื่องจากจะมีการใช้น้ำกันเป็นจำนวนมากและมีการกักเก็บน้ำในช่วงระหว่างทางขณะที่ทางบริษัทดังกล่าวได้มีการตั้งฐานโรงผลิตน้ำดิบอยู่ที่บริเวณอบต.ทับใต้โดยได้น้ำดิบจากเขื่อนปราณบุรีดังนั้นเมื่อน้ำดิบของการประปาเทศบาลเมืองหัวหินเราขาดแคลนไม่เพียงพอจึงมีแนวความคิดที่จะทำสัญญากับทางบริษัทเพื่อติดต่อขอซื้อน้ำดิบโดยค่าใช้จ่ายต่างๆเมื่อผลิตน้ำประปาส่งให้กับประชาชนแล้วนั้นจะต้องไม่ให้เกิดผลกระทบต่อประชาชนอีกครั้ง
ครับผมครับมาดูระบบน้ำดิบเขานะฮะที่ส่งมาจากฉะเชิงเทราระยะทาง 40 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูฝ่ายผลิตเขานะครับเขาสามารถผลิตได้ 600 คิวต่อชั่วโมงนะครับเขามีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ระบบของเขานี่เป็นระบบของสิงคโปร์นะครับเป็นระบบที่สามารถดื่มได้เลยนะครับแล้วก็มีการผลิตนะครับกับจำนวนวันแล้วคิดว่าปริมาณที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยได้เพียงพอนะครับส่วนของหัวหินนั้นนะครับเราเพียงขาดแค่น้ำดิบนะครับส่วนฝ่ายผลิตของเราสามารถผลิตจ่ายน้ำได้เพียงพอนะครับขณะนี้เรามาดูว่าเขาสามารถส่งน้ำดิบเนี่ยมากันอย่างไรนะครับระยะทางของเขา 40 กิโลแต่ของหัวหินเนี่ยเพียง 27 กิโลนะครับเราดูว่าถ้าเอกชนเนี่ยสามารถขายน้ำดิบให้เราในราคาที่ถูกได้ สามารถรองรับได้เนี่ยฮะเราก็จะอาจจะซื้อ อาจจะซื้อน้ำดิบจากเขาเพื่อจะนำการผลิตขึ้นมาครับผมครับ
ทางด้านของนายธนภัทรสุรแสงผู้จัดการบริษัทประปาสยามกล่าวว่าทางบริษัทได้ดำเนินการแปรรูปน้ำดิบเป็นน้ำประปาที่สะอาดสามารถดื่มได้ทันทีโดยจัดพื้นที่อ่างเก็บน้ำดิบไว้จำนวน5อ่างที่ตำบลหัวรอจากนั้นก็วางท่อส่งน้ำดิบจากเขื่อนศรียัดจังหวัดฉะเชิงเทราระยะทางประมาณ40กิโลเมตรทางนี้ดูดน้ำดิบที่เตรียมไว้เข้าสู่โรงผลิตแปรรูปให้เป็นน้ำที่สะอาดด้วยระบบ เมนเบนและระบบเซ็นเซอร์จากประเทศสิงคโปร์และประเทศอิสราเอลซึ่งน้ำที่ผลิตออกมาจะดื่มได้ทันทีสำหรับผลงานที่ทางบริษัทได้จัดทำแผนงานลงไปช่วยดูแลมีพื้นที่เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนี้มีปัญหาแหล่งน้ำดิบที่ไม่เพียงพอ